ถูกหวย 24 ล้าน แม่ค้าหนองบัวลำภู เผยที่มาเลขเด็ด เมื่อเวลา 17:30 น.วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 64 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่สภ.เมืองหนองบัวลำภู นางสาวณัตยาพาอ่อนอายุ 55 ปี อยู่บ้านเลขที่ 80 หมู่ 10 ตำบลหนองไผ่ศูนย์ อำเภอหนองบัวลำภู พร้อมสามีและญาติพี่น้อง ได้ยื่นลงบันทึกประจำวันต่อพันตำรวจตรีไพโรจน์ พนักงานสอบสวนผู้เชี่ยวชาญ สภ.เมืองหนองบัวลำภู หลังเป็นผู้โชคดีถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ โดยนำสลากกินแบ่งรัฐบาลหมายเลข 424603 งวดที่ 7 ชุดที่ 06 07 08 และชุดที่ 10 รวมจำนวน 4 ใบเป็นเงิน 24 ล้านมาลงบันทึกเป็นหลักฐาน โดยนางสาวณัตยาได้เปิดเผยว่าซื้อลอตเตอรี่มาจากพ่อค้าที่มาขายให้ที่บ้าน โดยได้เลือกซื้อหมายเลขที่ลงท้ายด้วย 603 เนื่องจากเป็นเลขท้ายป้ายทะเบียนรถที่ขนศพญาติในวันฌาปนกิจ โดยหลังจากนี้จะได้ไปปรึกษาญาติถึงเรื่องการเดินทางไปรับเงินที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล และหากรับเงินมาแล้วก็จะเก็บไว้ลงทุนค้าขาย เนื่องจากที่บ้านเปิดร้านขายของอยู่แล้ว ส่วนที่เหลือจะเก็บไว้ใช้กับลูกหลานต่อไป อย่างไรก็ตามก่อนที่นางสาวณัตยาจะเดินทางกลับบ้านพัก ยังได้รับปากกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ลงบันทึกประจำวันว่า หลังจากได้รับเงินมาแล้วจะซื้อเครื่องปรินเตอร์มาบริจาคให้โรงพัก เนื่องจากเห็นเครื่องเก่าที่ใช้มันพังแล้วไม่สามารถใช้การได้ ในวันที่ตนมาแจ้งลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานครั้งนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ